你的话，你的泪，你的笑，你的美，给我翅膀，让我可以翱翔，给我力量。
ยกขึ้นมายกขึ้นมา เอาครับ เมียวได้แล้วครับหนึ่งตัว
พี่เห็นสายไหม
เห็น โอ้
ถึงไหมพี่ ได้แล้วตัวหนึ่ง โคตรไกลเลยนะพี่อะ
อันนี้ครับผลงานครับ โอ้ยยังไงวะ
พี่เอาขึ้นโบกก่อนเดี๋ยวรุด เป็นไงแม่นไหมพี่
โอ้โห แม่นแม่นแม่น เข้าไหนวะเนี่ย
กี่นิ้ว แล้วจะหาว่าโม้
นี่ครับโอ้ระยะยิงนู่นเลยครับ
ตัว โอ้พี่นู่นขึ้นอีก2ตัวแสบตัว
โคตรไกลอ่ะ โอ้นี่ยิงไกลมากครับ แม่นแม่นครับ
พี่เอาลูกดอกทะลุออกมาแล้วก็เสียบใส่คืนนะพี่
โอ้โดนหลังมาหน่อยเดียว
มันไกลอ่ะ
เข้านี่ครับ เข้าหลังนี่เลย ก็ตัวใหญ่เนี่ย
ใหญ่แล้วพี่
ก็ได้อยู่
เราได้อยู่นะ แหมดูบนต้นไม้เล็กๆเองอะ
ลงมาไหม ลงมาเหรอ
อะไรนะพี่
จะลงมาเหรอ
ไปเอาข้าว
เอาแล้วลูกดอกไม่เอาขึ้นไปบ่เนี่ย
หิวข้าว
ผลงานครับ โอ้ พอได้เลยครับ
ผลงานครับ
นะยกโชว์เลย ยกโชว์เลยได้ไหม
ตัวเล็กๆเอง โอ้โหขึ้นมาสักไกลตัวเล็กพี่
ได้กี่วะ
เล็กดิ
จับนี้ดิจับท้องด้วยจับท้องจับท้องเออจับท้องจับท้องเนี่ยสองมือ เอ
ตัวเล็ก
โอเคนะครับ
โหเมื่อกี้ตรงไหนนู่นเลยนะอยู่บนที่สูง
你的话，你的泪，你的笑，你的美，给我翅膀，让我可以翱翔，给我力量。